บ้านกาละแมร์ปลดตัวเองหายออกนอกประเทศ หลังจากเจอกระแสผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่ของชีวิตการทำงาน ล่าสุดกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศได้ใช้พื้นที่อินสตาแกรมส่วนตัว ประกาศยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการที่เธอทำหน้าที่อยู่ในเวลานี้ เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม และหลังจากนั้นอดีตพิธีกรสาวกาละแมร์พัชรศรีโพสต์ภาพตัวเองไปเที่ยวพักผ่อนที่ยุโรป สาม ประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และอิตาลีแบบรัวๆ ซึ่งในระหว่างนั้นเธอได้โพสต์ประกาศจำหน่ายคอนโดในอินสตาแกรมว่า จำหน่ายคอนโดค่ะ คอนโดของแม่เอง ทำเอาชาวเน็ตสงสัยเข้ามาแสดงความเห็นถามกาละแมร์ว่า คุณแม่ย้ายถาวรเลยเหรอคะ ที่นู่นอากาศดีใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้าตัวได้เข้ามาตอบคำถามดังกล่าวด้วยตัวเองว่า ห้องนี้ไม่ใช่บ้านที่อยู่ปัจจุบันค่ะ ห้องนี้แต่งใหม่เพื่อเช่าจำหน่ายค่ะ และล่าสุดกาละแมร์ถูกเศรษฐีระดับโลกตามจีบ เผยเกิดขึ้นระหว่างเที่ยวยุโรป โดยกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศเปิดใจผ่านรายการถึงประสบการณ์การไปเที่ยวยุโรปครั้งล่าสุดว่าทำให้หัวใจกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง เพราะมีผู้ชายโปรไฟล์ไปถึงเศรษฐีติดอันดับ สามร้อย กว่าๆของโลกเข้ามาจีบเธอ ก็ตกใจคือเรื่องมันเกิดจากที่ไปต่างประเทศเมื่อช่วงก่อนปีใหม่ ไปเล่นสกีที่ฝรั่งเศส เล่นกับครูสกีตอนบ่าย แล้วอีกคนเล่นกับครูสกีตอนเช้า แล้วไม่รู้ครูสกีเอาดิฉันไปบรรยายยังไง จนเขาอยากเห็น ปรากฏว่าเขาก็มาขอเลี้ยงข้าวก็ไป มีครูสกีไปด้วย ก็ถามชื่อเขา เขาก็บอกมา พอไป search หาว่าเขามีโปรไฟล์อะไรไหม พอเห็นเท่านั้นแหละ มหาเศรษฐีระดับโลกค่ะ ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงกับเขา เพราะเขาก็พูดอีกภาษาหนึ่งไม่ได้พูดอังกฤษก็คุยกันกินข้าวเป็นเพื่อนกันปกติ ถามว่ามาจีบเลยไหมก็ไม่เชิง แต่เขามาชมว่าฉันสวย และด้วยธรรมเนียมฝรั่งเศสเขาจะหอมแก้มซ้ายขวา เราก็คิดว่าแค่สองทีก็น่าจะพอ แต่นี่ล่อไปเป็นสิบเลยนะ พูดเลยนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหญิงไทยทุกคน อยู่เมืองไทยเราอาจจะงั้นๆ แต่ไปเมืองฝรั่งคุณคะ คุณคือของหายาก